ครูมิสเดลคิดถึงทุกคนนะคะ ตอนนี้เนี่ยครูมิสเดลก็ยังอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ ทุกๆธุรกิจของครูก็ค่อนข้างจะดีค่ะ เพราะมันเป็นสถานที่ที่คนได้ออกมาพบปะกัน ตอนนี้ครูก็ได้ออกจากบ้านบ้างแล้วนะคะ ที่ผ่านมาก็คือต้องอยู่แต่ในบ้านอย่างเดียวเลยนะคะ สมัยก่อนเนี่ยเวลาที่ช่วงที่ครูอยู่ที่บ้านจะเป็นอะไรที่ครูต้องคิดโปรเจกต์อะค่ะ คิดเรื่องธุรกิจ แต่หลังจากที่ครูได้เข้าไปศึกษาเรื่องสัจธรรม แล้วครูก็ได้ค้นพบชีวิตใหม่โลกใหม่คือโลกภายในนะคะ โลกภายในคืออะไร โลกภายในก็คือตัวตนของเราค่ะ ที่เราเนี่ยมีเวลาที่จะไปคุยกับเขานะคะว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วเรามีความสุขดีไหม อ่า เราต้องการอะไร แล้วเราเกิดมาทำไม เราหาคำตอบจากตรงนี้ แต่ว่าในอดีตเนี่ยคือสมองเราเนี่ยเขาบอกเราว่าเราต้องไปหาตรงนู้นนะคะ ก็อยู่ข้างนอกเราก็จะวิ่งตามความรู้สึกนั้นไปนะคะ คือไล่ล่านะคะ ไล่ล่าหาชีวิตนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้รู้เลยว่าเมื่อเราเกิดมาเนี่ยจักรวาลได้ให้พลังเรามาเต็มที่ พลังของจักรวาลน่ะอยู่ข้างในเรานี่แหละค่ะ แต่เราไม่ได้หันไปสนใจเขา เขาเป็นครุ เขาเป็นครูบาอาจารย์เรา แล้วเขาเป็นตัวเราจริงๆที่อยู่ในเรานี่แหละค่ะ เขาจะให้คำแนะนำเรา เราปรึกษาเขาได้ทุกเรื่อง เราคุยกับเขาได้ทุกเรื่อง เขาจะเป็นคนไกด์เราอะค่ะว่าเส้นทางไหนที่เป็นเส้นทางที่มันดีที่สุดสำหรับเรา ดีไหมคะ?